รายได้เป็นไงบ้างคะ
รายได้ก็ พออยู่ได้ ได้วันละนิดละหน่อยก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันวันดีนาคประดิษฐ์ เป็นสมาชิก กลุ่มสตรีตำบลโพธิ์รังนกค่ะ
ต้นของการที่จะมาทำพืชผักสวนครัวตรงเนี้ยค่ะ เป็นมายังไงอะคะ
เดิมทีอยู่กรุงเทพมาก่อนดูแลผู้สูงอายุ ดูแลแม่ คือ พอดีแม่ป่วยปี55ป่วยมากก็เลย มาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็แม่เสียชีวิตปลายปี55ก่อนนั้นนะพี่สาวก็ทำชะอม ตรงนี้พื้นที่นี้เป็นชะอมหมด
อืม
แล้วพี่สาวเป็นโรคไต ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาโรงพยาบาลบ่อย ก็เปลี่ยนจากอมมาเป็นปลูกผักสวนครัวปลูก
อืม
ต้นไม้ยืนต้น พอดี กลุ่มสตรีก็มีโครงการตู้เย็นหลังบ้าน ก็มาปลูกกะเพราโหระพาไว้ให้
ค่ะ
แต่คราวนี้มันเยอะ ก็เลยได้ตัดไปขายบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยมีรายได้
มีรายได้จากตรงนี้ด้วย เพราะว่าใครเข้ามาสามารถเอามาคือ แจกกันกินได้ แบ่งกันกินได้ ใครเข้ามาก็มาเด็ดไปได้เลย ของในนี้ถ้าเหลือจากแบ่งแล้วก็จะไปขายด้วย
ขายที่ไหนอะคะ
มันจะมีแม่ค้าในหมู่บ้านเป็นแม่ค้าส่ง เราก็ไปส่งเขาที่ในหมู่บ้าน
แล้วเขาเอาไปขายต่อ
แล้ว เอาไปขายต่อตลาดอ่างทอง เราก็ ว่างๆเย็นๆเราก็ไว้ออกกำลังด้วยอะไรด้วย ต้นไม้ในสวนนี้คือใครอยากได้อะไรก็มาเอาได้เลย ที่จะไปทำพันธุ์กะเพราโหระพาทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นโหระพา เราก็จะบอกว่าให้แช่เอ็มร้อยนิดหนึ่งสัก15 นาที แล้วก็ เอามาปักชำในหลุมถาด หรือในถุงดำก็ได้ มันจะแตกวายดี ไม่นานมานี้เอาไปร่วมกิจกรรมกับ ตลาดแจกแลกขายของสตรี เอายี่หร่าไปแลกกับเม็ดผักคะน้ามา แล้วระหว่างไปก็เอาชะอมไปด้วย กิ่งพันธุ์กิ่งชะอมไปด้วย เอาไปขาย ปลัดอบต.มาซื้อ ยังขายให้ปลัดอบต.ได้ต้อง100อยากชวนทุกคนมาปลูกผักสวนครัว ปลูกผักทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูก ที่เหลือแบ่งปัน เหลือจากนั้นไปขายสร้างรายได้สร้างความสุขให้เรา